กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการการรายงานข่าวสารเศรษฐกิจฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ตอนนี้ เอฟ พี Market เขามีเปิดให้บริการแล้วนะครับ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าแล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆแอบแฝง สวัสดีนักลงทุนครับ เก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมครูเปานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข่าวของธนาคารกลางกันก่อนเลยครับ ผมนับว่าเอามาอัปเดตย้อนหลังให้กับนักลงทุนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ธนาคารกลางอังกฤษ สร้างความประหลาดใจต่อตลาดการเงินโดยมีมติ แปดต่อหนึ่ง เสียง ในการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายสู่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมนะครับของเมื่อวานที่ผ่านมาเพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อนอกจากนี้ บี โอ อี มีมติ เก้าต่อศูนย์ เสียง สนับสนุนการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณในวงเงิน แปดจุดเจ็ดห้า แสนล้านปอนด์เพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้นะครับ สำนักงานสถิติแห่งชาติอังกฤษหรือว่า โอ เอ็น เอส เปิดเผยในช่วงของวันที่ผ่านมาด้วยว่าดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคพุ่งขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน เมื่อเทียบรายปี ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดในรอบ สิบ ปี และก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมก่อนหน้านี้ครับทุกท่าน นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า บี โอ อี จะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ เนื่องจากมีความกังวลต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ทั้งนี้ บี โอ อี นับว่าเป็นธนาคารกลางขนาดใหญ่นะครับ ผมแห่งแรกของโลกเลยที่ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และธนาคารกลางยุโรปจะส่งสัญญาณว่าจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทุกท่าน แต่เมื่อวานนี้นอกเหนือจาก บี โอ อี เนี่ยก็จะยังมีทางด้านของ อี ซี บี ซึ่งก็คือธนาคารกลางของสหภาพยุโรปนะครับ นักลงทุนเขาก็ได้ออกมาประกาศเหมือนกันคงดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิม แต่ก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการยุติโครงการซื้อพันธบัตร พี อี พี พี ว่าจะให้สิ้นสุดเนี่ยในช่วงของเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ ก็เลยทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยสกุลเงินยูโรเขามีบางจังหวะที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาครับ ข่าวต่อมาครับนักลงทุนเราไปดูกันที่ ประเทศตุรกีกันบ้างครับค่าเงินลีราของตุรกีนะครับดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางตุรกีเนี่ยประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอันนี้ถือว่าสวนกระแสเลยนะครับแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะพุ่งขึ้นมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามครับลีราดิ่งลง ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีนี้โดยเป็นสกุลเงินในตลาดเกิดใหม่ที่ปรับตัวย่ำแย่ที่สุดท่ามกลางแรงเทขายของนักลงทุนต่างชาติที่ไม่มั่นใจต่อความเป็นอิสระของธนาคารกลางหลังจากที่ประธานาธิบดีนะครับผมเลเซฟตอบยิปเออร์โดกันผู้นำตุรกีได้ปลดผู้ว่าการธนาคารกลางหลายคนก่อนหน้านี้เนื่องจากไม่สนองนโยบายผ่อนคลายทางการเงินของรัฐบาลคือพูดได้ง่ายครับทางภาครัฐเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงกับธนาคารกลางพอธนาคารกลางซึ่งได้ชื่อว่าเป็นองค์กรอิสระนะครับที่จะไม่ได้ถูกภาคไหนก็ตามนะฮะเข้าแทรกแซงไม่ยอมปฏิบัติตามเนี่ยก็โดนไล่ออกครับนักลงทุนครับก็เลยส่งผลทำให้นักลงทุนเนี่ยขาดความเชื่อมั่นกับสกุลเงินดังกล่าวอย่างมากเลยนะครับแต่ถามว่าส่งผลกระทบกับตลาดของเราหรือยังนะครับหลายสกุลเงินที่เรากำลังเทรดกันอยู่ก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากมายเท่าไหร่ครับขณะนี้นะครับอัตราเงินเฟ้อในประเทศตุรกีเนี่ยพุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสูงกว่าระดับเป้าหมายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางกำหนดไว้ถึง สี่ เท่าเลยทีเดียวครับสำหรับข่าว InfoQuest แปลแล้วก็เรียบเรียงมานะครับข่าวสุดท้ายครับเราไปดูกันที่ธนาคารกลางของสหรัฐครับแต่ว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินนะครับเป็นการกล่าวถึงในส่วนของสกุลเงินดิจิทัลครับ Cryptocurrencies ที่ตัวของเว็บไซต์ Market Watch ได้มีการรายงานกันเอาไว้ครับประธานเฟดมองเงินดิจิทัลนะครับไม่เป็นปัจจัยบั่นทอนเสถียรภาพทางการเงินของสหรัฐชี้ว่ามันเป็นอะไรที่สร้างความหลากหลายให้กับตลาดในอนาคตได้หากหน่วยงานรัฐกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ Wall Street Journal รายงานคำให้สัมภาษณ์ของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเกี่ยวกับประเด็นสกุลเงินดิจิทัลโดยนายเจอโรมเนี่ยให้ความเห็นว่าเขาไม่ได้มองคริปโตเคอเรนซีเป็นปัจจัยที่อาจจะบั่นทอนเสถียรภาพทางการเงินของรัฐบาลสหรัฐโดยเขามองว่าเงินดิจิทัลจะส่งเสริมประโยชน์การเคลื่อนไหวเงินตราของผู้บริโภคซึ่งจะช่วยให้สร้างความหลากหลายให้กับตลาดในอนาคตได้หากว่ามีการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ก็เป็นการคอมเมนต์ของธนาคารกลางสหรัฐครับทุกท่านและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราจะสรุปกันในช่วงเย็นวันนี้ครับสวัสดีครับ